คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่กินข้าวมีแซ่บ เห็นแนวกินแล้วน้ำลายมีแตะนะพี่น้อง มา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 พี่น้องมามีว่าหลายใหญ่ห้างแล้วมื้อนี้ ย่างพวงนมแซ่บๆจ่ำแจ่วขมๆมาพี่น้องถืน สบายดีพี่น้องว่องไปอ้ายใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทางโซนยุโรปพร้อมพี่น้องลืม มามาพี่น้องมา เฮ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ย่างพวงนมนะฮะ เสิร์ฟกับข้าว แจ่วแจ่วบีขมๆโอ้ย สุดจะบรรยาย มามาคำแรกแหกหมาน อืม บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย ปาดตอน คำตาตีนะ เนี่ย พี่น้อง มาเด้อมาเด้อย่างพวงนมเลยพี่น้องเอ้ย จุ อืม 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 น้อยข้างเนาะ อืมมาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ อืม อืมลืม ลืมเสื้อแว่นตา มันละมีแว่นตาด้วยแม่นเพิ่น เออนั่นเสื้อแว่นตาเข้าไปเป็นตาด้วยเลย อืม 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 มาเด็ก อืม ย่างพวงนม แซ่บๆ ทำแซ่บ อืม อืม ก็ดีนะพี่น้อง นุ่ม อืม อืม ผัก ผักอีเลิศโหระพา อืม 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 <laughs> โดดพี่น้องนะ อืม มาเย็ก เนื้อคำบรรยาย มาเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ข้าวน้ำตื้อ อืม หากว่านี้ไม่ได้อีกแล้วพี่น้อง อืม หากว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว อืม โหระพา ผักมาแต่ง อืม นั่นเป็นในเลือดแดดกับยี่อ้อหรอวะ อืม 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 มาเย็ก จำนี่พี่น้อง อืม <coughs> นี่นะ อืม อืม แก้วนี่ต้องขมนะพี่น้อง แก้วมีขมมาเอาเงินคืนนะ ผู้ค้าหรอวะ อืม อืม ผมแปะตาย มันหยิก อืม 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 น้อง อืม มันเผลอละเมิดเยกำนมน้องยังเนาะ อืม อืม นี่นี่ อืม อืม เบาพื้นนมไหม ไม่ได้กินใบซื้อก็มีแห้งนะพี่น้อง <laughs> อืม นมเย็นนมเย็น อืม อืม เหนือคำบรรยาย อืม อ่ะ แซ่บถูกวะ เนี่ย อืม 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 ข้ากระดอง อืมพี่น้อง จำ อืม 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 อ๋อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยาวมา พอสมมาพาควรแล้วพี่น้องอืม เบิดเด็ก อืม ขอให้จบคลิปลงคำนี้ด้วยพี่น้องเนาะ อืม จะคำก่อนนะ อืม อืม บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง